สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ที่น่ารัก มาดูน้องแมวเราซนมากเลย มาดูมาดูมาดู ดูความซนมันก่อน ไปไหนแล้ว อีก3ตัวไปไหนแล้วนะแม่มันอยู่นู่น ยังเดี๋ยวก่อน ขอถ่ายก่อน กำลังน่ารักเชียว มันกำลังเล่นรอแป๊บนึงเนาะน่ารักมากเลย ดูมันเล่น ไปไหนกันล่ะ ไปไหนกันล่ะฮะไปไหนกัน จะไปไหนกัน ไปแล้ว ตัวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวแต่ตัวนี้ อีก2ตัวไปไหนเนี่ยโอเค บ๊ายบาย โอ้มาอีกแล้ว <laughs> ดูอุ้ยหางสวยเนาะ หางสวยมากเลย เวลามันเล่นมันก็สวย ดูเด็ดดูมันความน่ารักของมัน ความน่ารักของมัน เอ้า ตัวนั้นไปไหนแล้วน่ะอะไรจะน่ารักขนาดนี้อะ
ไปซื้อเกาเหลาให้ตัวกินข้าว
อ้าว
ดีขึ้นละ
เป็นอะไรนี่ชมพู่ ไอ้ชมพู่เป็นอะไรเนี่ย ฮะ จะมาขอกินอ่ะ ไม่มี ยังไม่มีอะไรกินเลยลูก
จะกินไหมพี่เขาอะ
ยังไม่มีเลย ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยนี่ว่าจะไปตลาดอยู่เนี่ย น่ะ เจ้าจะไปตลาดอยู่เนี่ย
ไปแล้วเขาไปนู่นมาแล้ว ไปป้าได้ส่งมาแล้ว
เอา
แต่เช้าแล้ว
ไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นแล้วเหรอ เอ๊ะชมพู่ โอเค ไปละค่ะ บ๊ายบาย อะไรเนี่ย มาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งละ โอ้โห หางอย่างฟูเลยนะเนี่ย เอ๊ะ หางอย่างฟูเลย หางอย่างฟูเลย นี่แหละค่ะ ชีวิตประจำวันแมวครอบครัวนี้มันน่ารัก อยู่กันเป็นครอบครัวเลยจริง ๆ นะเนี่ย ไป นี่ตัวแม่มันนะคะ น่ารักที่สุด